ใส่รองเท้ากันแน่
ฉันไม่รู้แต่ฉันเคยเรียนนะมันมีเหล่า
เวลาตักบาตรเนี่ยแต่ก็ใส่มาตลอดนะแล้วยังไงปล่อยนกปล่อยปลาแล้วยังไงอ่ะ
หนึ่งหรือสองอะไรอย่างงี้เวลา
ปล่อยนกปล่อยปลาแล้วยังไงดีอ่ะ
แต่ว่าฉันอยากรู้ว่าการทำบุญเนี่ยต้องจัดดอก
หยุดกันครับหยุดหยุดกันครับอ้าวแล้วเถียงกันแบบเนี้ยใครใช้คำตอบได้บ้างล่ะครับเนี่ย
ก็ใช่ไงพี่ถึงอยากรู้ว่าจัดดอกไม้โต๊ะหมู่บูชาต้องจัดดอกไม้อะไร
เอาครับพี่ก็มาสงสัยกันอยู่สงสัยได้ไหมครับปล่อยนกปล่อยปลาได้บุญครับพี่
เนื้อสัตว์มัน
เอาแล้วนี่ใส่รองเท้าหรือถอดรองเท้ากันแน่เวลาตักบาตร
ก็สามหรือเปล่า
ยังไงอ่ะ
ห้าแปด
ใส่รองเท้าหรือถอดรองเท้าวะ
ฉันไม่รู้อ่ะ
อะไรติดคอครับพี่
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
เสียงดังอะไรกันเหรอครับเนี่ยเห็นตั้งแต่เมื่อสักครู่นี้แล้วครับ
โอ้ยก็เนี่ยครับที่เขาเล่นมาเนี่ย
ครับ
ผมอะสงสัยทุกข้อเลยที่เขาถามมาครับ
โธ่เอ้ยสงสัยทำไมไม่ถามนะครับผู้รู้ยืนอยู่ตรงนี้ทั้งคนแล้วอะครับ
เอ้าถามได้เหรอครับ
ใช่สิครับ
อุ้ย ถ้าอย่างนั้นถามเลยครับว่าตกลงบัวมี3เหล่าหรือ4เหล่ากันแน่ครับ
บัวมี3หรือ4เหล่าอ๋อนี่เป็นเรื่องของพุทธศาสนานี่ครับใช่ไหมครับนี่ครับ แกรง
เอาเขียงมาทำไมครับ
เห็นไหมครับ ไม่ใช่เขียงครับเขาเรียกว่าแท็บเล็ต
โอ้ยแถวบ้านผมเรียกแท็บเล็ตครับ
ครับนี่รัฐบาลแจกมา
อืม
เนี่ยนะครับเดี๋ยวนี้พุทธศาสนาเราเข้าสู่ยุคนี้แล้วก็จะต้องมีเทคโนโลยีให้ติดตามทันกันหน่อยนะครับนี่เขามีระบบอัตโนนาโถด้วยเห็นไหม
โอ้ยเขาเรียกอัตโนมัติครับ
นี่
โอ้โหโอ้
นี่ครับนี่เห็นไหมอยากรู้เรื่องของพุทธศาสนาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ในนี้เขาบอกเอาไว้ครับเรียกว่า Buddhawajana
Buddhawajana
ใช่แล้วครับ Buddhawajana ก็คือคำพูดหรือว่าธรรมะที่มาจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้านั่นเองครับ
อื
ในสมัยพุทธกาลเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านจะมีสิ่งที่เรียกว่าพุทธจักขุ
ม
พุทธจักขุเนี่ยนะครับเอาไว้เวลาท่านจะไปแสดงธรรมที่ไหนท่านจะมองเห็นว่าใครพร้อมที่จะรับฟังธรรมที่ท่านแสดงนะครับ เรื่องของบัว3หรือ4เหล่าเนี่ยก็เขียนเอาไว้ในนี้เหมือนกันครับ
อ๋อเหรอครับ
เขาบอกว่าเปรียบเหมือนในหนองบัวอุบลบัวปทุมบัวบุญทลิกดอกบัวบางเหล่าเกิดแล้วในน้ำเจริญในน้ำอันน้ำพยุงไว้ยังจมอยู่ในน้ำ บางเหล่าเกิดแล้วในน้ำเจริญในน้ำอันน้ำพยุงไว้ตั้งอยู่เสมอพื้นน้ำ บางเหล่าเกิดแล้วในน้ำเจริญในน้ำอันน้ำพยุงไว้โผล่ขึ้นพ้นน้ำอันน้ำไม่ถูกแล้วมีฉันใด เราก็ได้เห็นสัตว์ทั้งหลายเป็นต่างๆกันฉันนั้น
ตกลงบัวมีสามเหล่าหรือสี่เหล่าล่ะ
สามเหล่า
ถูกต้องครับ
อ๋ออ๋อแล้วตกลงพรมน้ำมนต์ก่อนสวดจะไม่ขลังต้องพรมทีหลังใช่ไหมเพ่
โอ้โห นี่มาจากท้ายรถ10 ล้อคันไหนหรือเปล่าครับ
แอปสติกเกอร์
แหมเรื่องของการพรมน้ำมนต์เนี่ยก็เข้าใจผิดกันมานานมากแล้วนะครับ
อ๋อ
เรื่องนี้จะเล่าให้ฟังผู้มีศีลไม่ได้เป็นหมอผีนะครับเพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวข้องกับเดรัจฉานวิชาครับ
หันไปทางอื่นนะครับ
เดรัจฉานวิชาคืออะไรรู้ไหมครับแหมสงสัยใช่ไหมหลายอย่างเป็นสิ่งที่คุณก็รู้จักดีอยู่แล้ว ก็คือการขอลาภผลต่อเทวดาทำการบวงสรวงแก้บนสอนมนต์กันผีกันบ้านเรือนทำกระเทยให้เป็นชายทำชายให้เป็นกระเทยทำพิธีปลูกเรือนทำการบวงสรวงในที่ปลูกเรือนบูชาเพลิงให้บ้างประกอบยาสำรอกให้บ้างประกอบยาประจุประกอบยาถ่ายโทษข้างบนประกอบยาแก้ปวดศีรษะหุงน้ำมันหยอดหูทำยาหยอดตาประกอบยานัดประกอบยาทำให้กัดประกอบยาทำให้สมานเป็นหมอป้ายยาตาเป็นหมอผ่าบาดแผลเป็นหมอกุมารหมอพอกยาแก้ยาหรือแม้แต่การพ่นน้ำมนต์
พ่นน้ำมนต์
พ่นน้ำมนต์
ใช่ครับพ่นน้ำมนต์น้ำมนต์เป็นหนึ่งในเดรัจฉานวิชาไม่ใช่เรื่องของผู้มีศีลครับ
ไม่ใช่เรื่องของผู้มีศีล
ไม่ใช่เรื่องของผู้มีศีล
อืม
แล้วสรุปพระต้องฉันกี่มื้อครับหรือว่าไม่ต้องห่วงฉัน
โอ้โห โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอครับเรื่องพระฉันกี่มื้อเนี่ยก็ยังสงสัยกันอยู่หลายคนเลยทีเดียวครับใน Buddhawajana บอกว่า ภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ฉันอาหารวันหนึ่งเพียงหนเดียวเว้นจากการฉันในราตรีและวิกาลแม้นี้ก็เป็นศีลของสงฆ์ประการหนึ่งด้วย
เห็นไหมฉันบอกแล้วว่าพระฉันมื้อเดียว
อืม
อ๋อแล้วเวลาทำไมตักบาตรต้องถอดรองเท้าแต่ฟังธรรมไม่เห็นต้องถอดเลยครับ
ตักบาตรใช่ไหมครับปกติเลยปกติเคยใส่รองเท้าหรือว่าถอดรองเท้าครับ
ครับ อ๋อปกติถอดรองเท้าใส่บาตรครับ
ถอดรองเท้าใส่บาตรยังไงครับ
ครับผม ถอด
อืม
แล้วใส่
ว้ายไม่ใช่อย่างนั้นครับ
อ้าว
ถอดรองเท้าก็คือถอดออกมาจากเท้าเฉยๆแหมเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใครๆเขาก็สงสัยกันครับแต่ว่าพระพุทธเจ้าไม่มีข้อบัญญัติไปบังคับญาติโยมนะครับเพราะว่าภิกษุเป็นผู้ไปขออาหารจะต้องทำตนให้เป็นผู้ที่เลี้ยงง่าย
อ๋อ
วินัยจะมาบังคับที่ตัวพระซึ่งก็ไม่มีวินัยว่าห้ามพระรับบิณฑบาตจากผู้ที่สวมรองเท้าเพราะฉะนั้นสวมก็ได้ไม่สวมก็ได้ครับ
ตักบาตรสวมรองเท้าก็ได้หรือไม่สวมก็ได้
เออ ใช่
แต่ว่าการฟังธรรมนี่สิครับ
ยังไง
ต้องถอดรองเท้าครับเพราะว่ามีข้อวัดของภิกษุครับชื่อว่าธรรมเทศนาปฏิสังยุตหมวดว่าด้วยการแสดงธรรมมีถึง16สิกขาบทเลยนะครับที่บอกว่าภิกษุพึงทำความศึกษาว่าเราจักไม่แสดงธรรมแก่บุคคลที่ไม่ใช่ผู้เจ็บไข้มีร่มในมือไม่ใช่ผู้เจ็บไข้มีไม้พลองในมือไม่ใช่ผู้เจ็บไข้มีศัสตราในมือมีอาวุธในมือสวมเขียงเท้าไปในยานพาหนะผู้ที่อยู่บนที่นอนผู้ที่นั่งรัดเข่าพันศีรษะคลุมศีรษะผู้ที่นั่งบนอาสนะในขณะที่พระยืนผู้ที่นั่งบนอาสนะสูงกว่าพระผู้ที่นั่งอยู่ในขณะที่พระยืนผู้ที่ยืนอยู่ในขณะที่พระนั่งผู้ที่เดินไปข้างหน้าในขณะที่พระยืนอยู่เฉยๆรวมไปถึงผู้ที่ยืนอยู่ในทางในขณะที่พระอยู่นอกทางและที่สำคัญผู้ที่สวมรองเท้าครับ
อ๋อ ฟังธรรมต้องถอดรองเท้า เออ ใช่
อ๋อแล้วจะต้อง จัดดอกไม้โต๊ะหมู่บูชากี่พานต้องหันหน้าพุทธรูปไปทางทิศไหนแล้วการเคารพสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยมันเกี่ยวกับจำนวนธูปกี่ดอกไหมครับพี่
โอ้โห บัญญัติเรื่องพระพุทธรูปไม่มีดังนั้นการจัดการเรื่องพระพุทธรูปก็เลยไม่มีด้วยครับ <laughs> แต่ว่าพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ห้ามเรื่องพระพุทธรูปเอาไว้นะครับดังนั้นปล่อยเป็นกลางๆมีก็ได้ไม่มีก็ได้เมื่อมีแล้วเนี่ยการปฏิบัติจะทำยังไงก็ได้แล้วแต่ความเหมาะสมของสถานที่และสังคมนั้นๆครับแต่แนะนำให้นะครับไม่ต้องมีก็ไม่เป็นไรครับ
บัญญัติเรื่องพระพุทธรูปไม่มี
ผู้หญิงห้ามเข้าใกล้พระใช่ไหม อ้าวแล้วอย่างนี้จะส่งของให้พระไม่ต้องโยนให้เลยเหรอ
โอ้โห ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับเรื่องนี้อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับไม่ได้มีข้อห้ามภิกษุเข้าใกล้สีกาเนี่ยเห็นไหมไม่ได้มีข้อห้ามภิกษุเข้าใกล้สีกาแต่มีพระสูตรอยู่ข้อหนึ่งห้ามพระภิกษุจับสัมผัสสีกาแล้วมีความคิดในทางกำหนัด
เข้าใกล้ได้
แต่ถูกตัวไม่ได้
เข้าใจไหมครับ ส่วนเรื่องการมอบของให้ภิกษุนั้นเนี่ยมีหลักที่เรียกว่าสัปปุริสทาน5ประการครับ คืออะไรรู้ไหมครับดูหน้าตาไม่น่าจะรู้นะ <laughs> สัปปุริสทาน5ประการก็คือสัตบุรุษย่อมให้โดยเคารพ ให้โดยอ่อนน้อมให้ของที่ไม่เป็นเดน เห็นผลที่ตามมาถึงจะให้และสุดท้ายต้องให้ด้วยมือตนเองครับ
ให้ด้วยมือตนเอง ห้ามโยน
ปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยไปแล้วจะได้บุญเหรอเพราะปล่อยไปเดี๋ยวเขาก็จับมาใหม่อีกอะ
ปกติเนี่ยเคยปล่อยหรือว่าไถ่ชีวิตสัตว์บ้างไหมครับ
ปกติปล่อยโคครับ
อ๋อพวกโคกระบืออย่างนี้ใช่ไหม
โคโยตี้นี่แหละครับ
เฮ้ยไม่ใช่สิครับแบบนั้นไม่เรียกว่าปล่อยแล้วก็เรียกว่ารับเลี้ยง
อ้าว อุ้ย
<laughs> เรื่องของการปล่อยหรือว่าการไถ่ชีวิตสัตว์เนี่ยนะครับพระพุทธเจ้าไม่เคยบอกเคยสอนหรือว่ากล่าวสรรเสริญการปล่อยหรือไถ่ชีวิตสัตว์นะครับมีแต่ตรัสเอาไว้ว่าการไม่ฆ่าหรือว่าศีลข้อหนึ่งข้อปาณาติปาตาเนี่ยนะครับเป็นการรักษาชีวิตสัตว์และให้ทานชีวิตสัตว์อย่างไม่มีประมาณแล้วล่ะครับ
เอาเป็นว่าไม่ฆ่าดีที่สุด
แต่เราอยากปล่อยอ่ะ
แล้วแต่ งั้นปล่อย
กินเนื้อสัตว์เป็นบาปอ้าวแล้วอย่างนี้ไม่ต้องกินมังสวิรัติกันหมดทุกคนเลยเหรอครับเนี่ย
โถเอ้ยปกติเนี่ยการกินมังสวิรัติมันก็ดีต่อสุขภาพอยู่แล้วนะครับ แต่พูดถึงนะหน้าปากซอยเห็นไหมร้านเปิดใหม่อ่ะโคขุนเห็นไหม
โอ้โหย่างเนื้อแผ่นเบ้อเร่อเท่าฝาบ้านเลยนะย่างบนไฟร้อนๆ
แล้วเตานะเวลา
ว้ายผมถามเรื่องกินเนื้อสัตว์
อ๋อ กินเนื้อสัตว์ดีหรือไม่ดีบาปหรือไม่บาปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มี Buddhawajana กล่าวเอาไว้เหมือนกันครับบอกว่าภิกษุเนี่ยให้ฉันเนื้อได้ถ้าไม่ได้เห็นไม่ได้ยินหรือว่าไม่ได้รังเกียจว่าเขาฆ่ามาเพื่อเรา ใน Buddhawajana บอกว่าเนื้อจะไม่ควรเป็นของบริโภคด้วยเหตุ3ประการคือเนื้อที่ตนเห็นเนื้อที่ตนได้ยินเนื้อที่ตนรังเกียจเนื้อว่าเป็นของไม่ควรบริโภคด้วยเหตุ3ประการนี้แล เนื้อที่เป็นของควรบริโภคก็ด้วยเหตุ3ประการคือเนื้อที่ตนไม่ได้เห็นเนื้อที่ตนไม่ได้ยินเนื้อที่ตนไม่ได้รังเกียจเนื้อเป็นของควรบริโภคด้วยเหตุ3ประการนี้แล
เนื้อที่ตนไม่ได้เห็น
เนื้อที่ตนไม่ได้ยิน
เนื้อที่ตนไม่ได้รังเกียจ
ภิกษุสามารถฉันได้
คารวะสามารถฉันได้
เฮ้ย ฉันกินได้ นั่นแหละ
กลัวสอบตก
ครับ
ก็เลยไปทำบุญโอ้โหทำหมดหน้าตักเลย
โอ้โห
แล้วอย่างเงี้ยมันจะสอบได้เหรอ
โธ่เอ้ยเรื่องนี้นะครับไม่ต้องถามก็รู้กรรมเนี่ยไม่ได้เกิดจากผู้อื่นบันดาลนะครับแล้วกรรมที่เกิดจากสมาธิเนี่ยแหละจะเป็นกรรมที่ส่งผลก่อนแล้วก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่างสมปรารถนา เรื่องนี้ไม่ต้องพึ่ง Buddhawajana ก็รู้ได้แหละครับว่าถ้าอยากจะสอบผ่านต้องทำไงครับ
จดครับ
โอ้โหจดในสิ่งที่ครูสอน
จดโพยเข้าห้องนี่แหละครับ
ไม่ใช่ครับอย่างนั้นเรียกว่าทุจริตถ้าอยากจะสอบผ่านก็ควรจะตั้งสมาธิตั้งใจเรียนตั้งใจอ่านหนังสือตั้งใจทำความเข้าใจในสิ่งที่ครูบาอาจารย์สอนแค่นี้ก็น่าจะดีกว่าไปเที่ยวขออะไรแล้วนะครับ
งั้นเราไปอ่านหนังสือกันเถอะ
เย้
กว่าจะเข้าใจ
โอ้ เข้าใจแล้วครับ
ครับ
โอ้เดี๋ยวว่าแต่ พุทธวจนะคืออะไร แล้วพระพุทธเจ้าตรัสสอนอะไรกันแน่
กว่า 2,600 ปีคำสอนทางพระพุทธศาสนามีความหลากหลายมากขึ้น
มีสำนักต่างๆมากมายหามาตรฐานไม่ได้แม้จะกล่าวในเรื่องเดียวกัน
ถึงเวลาแล้วหรือยังที่พุทธบริษัทจะมีมาตรฐานเพียงหนึ่งเดียวคือ
พุทธวจนะ
พระองค์ทรงกำหนดสมาธิเมื่อพูดจาทุกถ้อยคำจึงไม่ผิดพลาด
ตั้งไว้ซึ่งจิตในสมาธินิมิตอันเป็นภายในโดยแท้ให้จิตดำรงอยู่ให้จิตตั้งมั่นอยู่กระทำให้มีจิตเป็นเอก
ทุกคำพูดล้วนเป็นอากาลิโกคือถูกต้องตรงจริงไม่จำกัดกาลเวลา
เห็นได้ด้วยตนเองเป็นธรรมให้ผลไม่จำกัดกาลเป็นธรรมที่คนเรียกกันมาดูรู้ได้เฉพาะตน
คำพูดที่พูดมาทั้งหมดนับตั้งแต่วันตรัสรู้นั้นสอนลับไม่ขัดแย้งกัน
ถ้อยคำเหล่านั้นทั้งหมดล้วนถูกต้องตรงกันเป็นประการเดียวทั้งสิ้น
ทรงบอกเหตุแห่งความอันตรธานของคำสอนเปรียบด้วยกองศึก
ทรงกำชับให้ฟังปฏิบัติคำจากพระองค์เท่านั้นอย่าฟังคนอื่น
ทรงห้ามบัญญัติเพิ่มหรือลดทอนสิ่งที่เคยบัญญัติไว้
ไม่บัญญัติสิ่งที่ไม่เคยบัญญัติจักไม่เพิกถอนสิ่งที่บัญญัติไว้แล้ว
สำนึกเสมอว่าตนเองเป็นเพียงผู้เดินตามพระองค์เท่านั้น ถึงแม้จะเป็นอรหันต์ผู้เลิศทางปัญญาก็ตาม
ตรัสไว้ว่าให้ทรงจำบทพยัญชนะและคำอธิบายอย่างถูกต้อง พร้อมขยันถ่ายทอดบอกสอนกันต่อไป
ทรงบอกวิธีแก้ไขความผิดเพี้ยนในคำสอน
ทรงตรัสแก่พระอานนท์ให้ใช้พระธรรมวินัยที่ตรัสไว้เป็นศาสดาแทนต่อไป
ธรรมวินัยจักเป็นศาสดา
ธรรมวินัยจักเป็นศาสดา
อานนท์ความคิดอาจมีแก่พวกเธออย่างนี้ว่า ธรรมวินัยของเรามีศาสดา ศาสดาของเราล่วงลับไปแล้ว เราจึงไม่มีศาสดา
ธรรมวินัยจักเป็นศาสดา
ธรรมวินัยจักเป็นศาสดา
อานนท์พวกเธออย่าคิดอย่างนั้น อานนท์ธรรมก็ดี วินัยก็ดี ที่เราได้แสดงแล้ว ที่เราได้บัญญัติแล้วแก่พวกเธอทั้งหลาย ธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลาย โดยการล่วงไปแห่งเรา
อ๋อ ผมนึกออกแล้วครับ ธรรมวินัยจักเป็นศาสดาของเรา หลังพระพุทธเจ้าปรินิพพานใช่ไหมครับ
ธรรมวินัยจักเป็นศาสดา
ธรรมวินัยจักเป็นศาสดา
อ่ะเอาล่ะนักเรียนหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปส่งรายงานเลยครับ
นี่ค่ะ
ทำเรื่องพุทธวจนะ
นี่ค่ะ
พุทธวจนะ
นี่ค่ะ
พุทธวจนะ
นี่ครับ
พุทธวจนะ
นี่ครับ
โอ้โห พุทธวจนะ
รักษาศาสนาพุทธ
ด้วยการช่วยกันศึกษา
ปฏิบัติ
และเผยแพร่แต่คำสอนของพระพุทธเจ้าด้วยกันนะครับ
Buddham.